สวัสดีค่ะเพื่อนๆซีทั่วไทยทั่วโลกนะคะวันนี้ช่องตะวัน
สั้นจัดนะครับและคณะผู้ฝึกสอนเยาวชนมวยไทยจำนวน 120 คนนะครับจากโรงเรียนปราสาทวิทยาคารอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับโดยท่าน
รัศมีไลฟ์สไตล์ หลากหลายสไตล์สาระน่ารู้และความบันเทิงนะคะเราพาเพื่อนๆซีทุกคนทุกท่าน
ผู้อำนวยการชนะศึกจินดาศรีนะครับปกติโรงเรียน
มาอยู่ที่ หน้าอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะวันนี้เป็นงาน
ปราสาทวิทยาคารนี่จะดังในเรื่องการสร้างนักฟุตบอลนะครับเมื่ออดีตนะครับจะมี
มหกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาติครั้งที่ 2 ของมราชภัฏสุรินทร์นะคะ
อาจารย์ที่สอนนัก ฟุตบอลนะครับแล้วก็ส่งเข้า ทีมใหญ่ๆในกรุงเทพมา
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงานกันเลยนะคะ
เป็นเวลาช้านานนะครับอันนี้แต่มาช่วงนี้เปลี่ยนจาก
ไปเลยค่ะ
ขบวนที่ 7 นะคะ จะเป็นขบวนไฮไลท์นะคะของเราเลย
เป็น ต่างชาตินะคะ
ครับผม
นะคะ
10
คือกระบวนอะไรครับ
Open World Carnival สีสัน Colorful at Surin
ประเทศนะคะ มาในวันนี้นะคะ
สุดยอดแค่ได้ยินชื่อนี้ก็ตื่นตาตื่นใจแล้วนะครับเป็นยังไงครับจากที่ไหนกันบ้างครับผม
ค่ะ
ขบวนนี้ก็จะมีจิตอาสาที่สมัคร
ก็จะมี
ผ่าน Google Form
ค่ะ
ผ่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับโดยมีจำนวนผู้สมัครมากกว่า100 คนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในเรื่องของขบวนแห่วันนี้ colorful แน่นอนนะครับแล้วก็มีสีสันอย่างแน่นอนนะครับซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกที่
นานาชาตินะคะ มาแล้วนะคะ
มหาลัยของเราร่วมกับจังหวัดไม่ว่าจะเป็น จังหวัดสุรินทร์นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ก็ดีนะครับแล้วก็วัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์แล้วก็การท่องเที่ยวนะครับ ล้วนแล้วแต่ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็หน่วยงานและองค์กรอื่นๆนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ขอบคุณชาวสุรินทร์อย่างมากนะครับที่มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ควรค่าแก่การจดจำนะครับอาจารย์ขวัญครับ
สวัสดีครับ นักศึกษานะคะ
ค่ะท่านอาจารย์วิโรจน์คะตอนนี้นะคะ
จากประเทศจีนนะคะ
ครับผม
ค่ะชาวต่างชาตินะคะกำลังเดินทางเข้าสู่พิธีของเรานะคะ
ครับ ทยอยเดินมาแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้เราขอให้เขา ได้ทานข้าวเร็วหน่อยนะครับซึ่งทานข้าวเที่ยงนะครับแล้วก็มาทานข้าวเย็นอีกสาลัยของเรานะครับมีการ ตัดแต่งใส่ชุดผ้านานาชาติใส่บาตรวิถีพุทธนะครับซึ่งประมาณ 7:30 ถึง 8 โมงเราก็มีการใส่บาตรนะครับเราจะจัดในเรื่องของอาหารนะครับแล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะ
อุปโภคบริโภคสำหรับพระสงฆ์นะครับไว้ให้ตัวแทนแต่ละประเทศได้ร่วมกันใส่บาตรนะครับแล้วก็เป็นภาพที่สวยสดงดงามนะครับเพราะฉะนั้นเราบอกเขาว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นความในเรื่อง
สวยงามมากค่ะ
การศาสนาแต่เป็นเรื่องของการแชร์ประสบการณ์นะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้อาจจะเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นหลังจากนั้น
ศาสนา
9 โมงเราก็มีงานใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
เรามีงาน
เรามีการปฐมนิเทศนะคะผู้นำนักแสดงทั้ง 10 ประเทศที่มาเข้าร่วมในงาน
ครับ
Thailand Cultural Exchange Festival ของเราในปีนี้นะคะ
ซึ่งเราก็ได้เชิญทั้งหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจนะครับแล้วก็โรงพยาบาลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมดูแลชาวต่างชาติได้มาพูดคุยพบปะแล้วก็นำเสนอนะครับในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับชาวต่างชาติได้รับทราบนะครับอันนี้ก็ เมื่อเช้ากิจกรรมเมื่อเช้านะครับแล้วก็กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่3นะครับอาจารย์ขวัญซึ่งก็จะมีพิธีการพาเหรดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็จะมีพิธีเปิดนะคะ จะมีการตัดริบบิ้นนะคะในบริเวณแห่งนี้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ทางขบวนพาเหรดนะคะ ก็จะมุ่งสู่นะคะ สวนช้างของเรานะคะ หรือที่เราอาจจะคุ้นเคยว่าสวนใหม่นะคะ
ปันสนนะครับเลขานุการประจำคณะ กรรมาธิการการท่องเที่ยวต้องกราบขอบคุณนะครับซึ่งวันนี้เรามีแขก
ชาวต่างชาติมาแล้วนะคะ มารวมกันแล้วนะคะ
นะครับผู้ใหญ่เดินทางมาจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์นะครับนายกิตติชัยเกตวงศานะครับสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุรินทร์นะครับนายทวีศักดิ์บัวพานะครับนายอำเภอทุกอำเภอนะครับโดยเฉพาะนายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นายสมชายบุรณะนะครับสำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์นะครับนายเสริมศักดิ์วิเชียรวรรณนะครับเป็นตัวแทนของคลังจังหวัดสุรินทร์นะครับสำนักงานภาษามิตรจังหวัดสุรินทร์นะครับนายจตุพรข้าบดีนะครับแล้วก็สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ก็มานะครับแล้วก็สำนักงานเกษตรสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์นะครับนายสมชายจุบัญญัติก็มาแล้วนะครับแล้วก็สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสุรินทร์นะครับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด ขอบเมชัยต้องขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับแล้วก็สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับนางพิรุณวรรณจงใจพักนะครับนี่ก็ถือว่าเดินทางมาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีนะครับท่านอาจารย์ขวัญครับสำนักงาน สวัสดิการนะครับ
และคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์นะคะตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะคะหอการค้าจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ครับผม ครับผม แล้วก็
และท่านปลัดอำเภอโนนนารายณ์นะคะ
ครับผม
คุณสุพรรณีขันยาวนะคะ
ครับผม แล้วก็คุณอารีป้องศรีลาซึ่งนี่ก็เป็นวัฒนธรรมจังหวัดซึ่งเป็นผู้เจ้าของงานนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็นายวิสูตรนะครับดวงสิมานะครับอันนี้ก็วัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ก็มาด้วยนะครับเป็นให้เกียรติมาด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นายรณชัยสุวิหารนะครับผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมนะครับสำนักวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามก็มาดูงานด้วยนะครับพร้อมทั้งอาจารย์สุดใจสะอาดยิ่งนะครับซึ่งเป็นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์และก็คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมงานช้างทุก
ก็มานะคะ
ใช่ค่ะอาจจะคุ้นเคยกับ
ปีนะครับ
เข้า
เสียง
คุ้นเคย
งานแล้ว
ของท่าน
กับเสียงของท่าน
นะคะ
ดีนะคะ
นะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และลำดับต่อไปเราคิดว่าทุกส่วนงานนะครับน่าจะพร้อมแล้วนะครับท่านอาจารย์ขวัญนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราขออนุญาตเริ่มเข้าสู่พิธีการนะครับ
เข้าสู่พิธีการนะคะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ขบวนแห่
To you all, I would like to welcome you all to the Open World Colorful Carnival Parade under the second Thailand Cultural Exchange Festival.
กระผมอาจารย์ดรวิโรจน์ทองปลิวรองคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับ
ค่ะดิฉันอาจารย์ศิรประภารัตนรวมการหัวหน้างานวิเทศสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ค่ะ
My name is Dr. Virot Thongpliw. I'm the Vice Dean of Faculty of Humanities and Social Science, Surindra Rajabhat University.
And my name is Sirapapa Ratana Romkan. I am the head of the International Relation Office, Surindra Rajabhat University.
พวกเราเป็นรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติเป็นพิธีกรในวันนี้ครับ
We are both very honored to be your MC today.
วันนี้ขบวนแห่ นานาชาติภายใต้ธีมนะครับ Open World Colorful Carnival Parade at Surin ในเทศกาลแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครั้งที่ 2 นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการสมกับการเป็นงานประจำประเทศไทยจริง ๆ นะครับ
ค่ะ Today, the international parade under the theme Open World Colorful Carnival Parade at Surin of the second Thailand Cultural Exchange Festival. It'll be a grand and spectacular, worthy of a national event in Thailand today.
วันนี้เรามีส่วนราชการซึ่งก็ได้กล่าวไปแล้วว่ามีแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายทั้งไทยและต่างประเทศพร้อมกับ
ก็คือเทศกาลการแลกเปลี่ยน
กันณบริเวณลานพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางหว่างครับผม
วัฒนธรรม นานาชาตินะคะ
Today we have head of the government sector and distinguished guests from Thailand
ครั้งที่ 2นะคะเพื่อน เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชม
and international guests together at Phraya Surin Phakdi Srinarong Jangwang Monument.
กัน เป็น คลิปด้วยนะคะ แล้วก็ ไลฟ์สด
ซึ่งท่านแรกก็จะมีนางอารีป้องศรีดานะครับ
ประกอบไปด้วยนะคะ
วัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ครับ
ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
อารีป้องสีดา
และลำดับต่อไปนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฉลองสุขทองนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับ
ลำดับถัดไปนะคะ
ผม
ค่ะลำดับถัดไปนะคะ ท่านสสดรประกรณ์มุ่งเจริญพรนายกสมาคมมวยไทย อีสานสมัครเล่นแห่งประเทศไทยค่ะ
และลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานสภาวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์สภาวัฒนธรรมอำเภอทุกอำเภอเลยนะครับผม แล้วก็นักแสดงจากต่างประเทศนะครับ10ประเทศได้แก่กัมพูชาจีนอินเดียอิสราเอลอิตาลีเกาหลี
ค่ะในลำดับถัดไปนะคะ ขออนุญาตเข้าสู่พิธีการขบวนพาเหรดแห่นานาชาติเลยนะคะ ค่ะ ตลอดระยะเวลา 10 เนื่องทุกปี ซึ่งประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้แก่มหาวิทยาลัยเป็นอย่างยิ่งค่ะ
For the past 10 years, Surinda Rajabhat University has organized a festival of international art and cultural exchange performance every year.
ก็ เป็นงานมหกรรม
The event was successful and created a reputation
แลก เปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาติครั้งที่ 2 โดย
for the university.
ม.ราชภัฎสุรินทร์นะคะ
สร้างความเป็นเลิศเรื่องของการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่ระดับสากลเทศกาลการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาติประจำประเทศไทยของเรานะครับ
และเราก็นำเผยแพร่ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ เราจะพักเบรกในการชมคลิปไว้นะเมื่อกี้นะคะ
It creates excellence in the demonstration of art and culture for local wisdom to the international level.
แล้วก็ค่อยไปต่อ ชมคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็จะขอลงไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้ก่อน
The International Cultural Exchange Festival in Thailand.
นะคะ เดี๋ยวเรามาชมต่อเป็น EP ที่ 2นะ
Thailand Cultural Exchange Festival หรือ
คะ
Thailand เเป็นการจัดงานแสดงศิลปวัฒนธรรมจากนานาชาติโดยมีรูปแบบการจัดแสดงการแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมนานาชาติครับ
สำหรับคลิปนี้สุขสมหวังจงมีแก่ ทุกคนทุกท่านนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมกดไล ค์กดแชร์
Thailand Cultural Exchange Festival, or Thailand SEF,
กด Subscribe เป็น กำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
is an international art and cultural exhibition event.
ชมต่อ EP ที่ 2ต่อไปนะ คะคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ
The format is to display the exchange of international art and culture.
สวัสดีค่ะ